นี่นะครับ วันนี้ผมจะมา โชว์ลวดลายของตู้ใบนี้นะครับผม นี่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลย เป็นตู้ปิดของ รถแคปนะครับผม ตัวนี้ตู้ไม่ใหญ่นะครับผม ไม่ใหญ่ไม่สูงมากกำลังดีครับ อันนี้เป็นตู้ปิดของ JL ดอก JL 10 นิ้วครับผม ดอกเดียว เน้นฟังเพราะนุ่มๆในรถครับ นี่ ลูกค้าไม่ต้องการลวดลายมาก เน้นเรียบๆครับผม ช่องนี้เป็นช่องเก็บของครับผม สามารถเปิดมาใส่ของเก็บได้ วางพวกเครื่องมืออะไรพวกนี้ครับผม อันนี้จะเป็นตู้ปิดนะครับผม เป็นตู้ปิด 10 นิ้ว สีออกนุ่มๆหน่อย เหมาะฟังในรถมากกว่าครับ นี่รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่พอเข้าไปถึงตัวรถแล้วเหลือพื้นที่เยอะครับผม ตอนแรกลูกค้าไปตีเป็นตู้แนวกระแทกกระแทกมาเป็น slot pot นะครับ ตู้ใบใหญ่ด้วย แล้วเสียงออกแปลกๆครับ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนแนว ก็เลยออกมาเป็นฟังเพราะเลยดีกว่า แบบนี้ครับ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม รับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ครับผม รับตีตู้ตามแบบแล้วครับผม งานแก้ก็รับนะครับ อยากแก้งานเดินระบบใหม่ แก้วีดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ ตีตู้รถเก๋งทุกรุ่นนะครับผม ตู้ลงตู้หลุมได้หมดเลยครับ นี่ ถ้าอยากได้แบบพวกตู้มือสองก็พอมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นของที่สต็อกไว้นะครับ นี่ พอมีให้เลือกชมอยู่ครับ อันนี้เป็นตู้ เดี๋ยวผมรอตัวนี้ เดี๋ยวผมแก้ตู้แก้อะไรเสร็จเดี๋ยวจะมาลงขายให้ครับ นี่จะเป็นตู้ 10 นิ้วของ Ford Fiesta นะครับผม นี่ตัวนี้ 1,500 บาทครับผม มาเอาได้เลยครับตัวนี้ ร้านอยู่ศรีราชาครับผม นี่เป็นงานที่กำลังทำอยู่